สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Emirates Stadium เฮ้
ถูกแล้ว
โหวกเหวก Channel
มาที่เอมิเรตสเตเดียมครับวันนี้ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับเป็น คู่แรกของวันเสาร์ครับ อาร์เซนอลสิบเอ็ดผู้เล่นชุดเดิมนะวันนี้วันนี้ชุดเดิมโทมัสปาเต้ก็ยึดตัวจริง
ชุดเดิม กลับมาทวงบัลลังก์แล้ว
เออเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนขายไง
<laughs>
สามแมตช์สุดท้ายอาร์เซนอลต้องชนะเท่านั้นในสามเกมที่เหลือและไปลุ้น man city เอามาแดดดีเว้ยอาร์เซนอล
โอ้โหแดดเปรี้ยงเลย
ปิดเกมให้เร็ว จบให้เร็ว
เกมเริ่มครับ
เกมเริ่มครับ
ไม่ฟาวด้วย
ขวาสุดมีอ่ะ ขวาหรือซ้ายเลือกซ้ายดีกว่า
ยิงเองเลยงั้นน่ะ
ให้ซาก้าซาก้า
กูนึกมึงจะยิงเอง
มุดไปถึงเส้นหลัง
เปิด
เข้ามาติดบล็อกครับ
จังหวะดีแคไลท์มัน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 ไม่ดีแล้วอ่ะจังหวะมันเสียไปแล้ว
เออ
ไปแล้วเป็นไว้ให้ซาก้า
ซาก้า
โอ้โหไม่ยิงซ้ายวะ ไม่ยิงซ้ายวะ
มีช่องแล้วด้วยนะเมื่อกี้
เออ แต่บอลมันมันติดตัวไปหน่อยอ่ะ
แตะมาโอ้โหโดนได้เป็นไว้ไหลมาแล้วยิงตรงนี้เอา
ว้าย
อาร์เซนอลมาเป็นพายุเลยเฮียไม่ได้ครับ โอ้คนเดียวเลยครับโอ้โหยิงยืดเท้ามาสกัดได้
อุ้ย
ขึ้นมาเองครับซาก้าจ่ายทะลุมาไซบาหลุดไซบาลุยเข้าไปไซบาหักล็อกเข้าซ้าย
อุ้ย ว้ายแรงไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกว่าซาลิบาจะได้ประตูแล้ว
โอ้เป็นซาลิบาที่
บ้าหรือเปล่า
โอ้โห
ดูที่รักดู ไอ้เหี้ยมันหลุดขึ้นไปได้ไงวะ
ขวางไปปาเต้ปาเต้
ยิง อุ้ยเบาไปนิดนึง
โอ้โห my god โอ้โห
เฮ้ยเกือบได้แล้วปาเต้
ปาเต โยกแล้วซัดด้วยซ้ายเอียงๆโอ้โหแล้วติดเซฟเทรเวอร์อีกครั้งครับบอลมันไม่หนีตัวเทรเวอร์ครับ
อุ้ย
หยอดข้ามมาลูกนี้ครับ
เอาแบบ
ตั้งกลับมาแล้วเด็กแค่ไลท์
โอ้ย
ว้าย
เฮียไม่เข้าอ่ะไอ้เฮีย
ทำไมวะ
ดูชม ฮาแวร์ตครับบ่งชงกลับมาแล้ว โอ้โห
โอ้
นี่แค่ไลท์ยิงจ่อๆครับ
โอ้ยแต่ไม่เต็มเท้าอ่ะ
โอ้บอลมันติดไซก้อยครับโอ้โหหลุดกรอบไปครับโอ้ยตอนแรกๆก็สนุกหลังๆไม่ถล่มกันนะ
เออ
ช่องทะลุออกมาฮาแวร์ตลูกนี้แตะหลบได้แล้วก็ล่วงลงไปผู้สิว่ายังไง
ต้องดูก่อนดูภาพช้าก่อน
เออไม่ไม่กูดูภาพช้าก่อนเพราะเพราะมันมันล้มแบบ
ดูภาพช้าก่อน ไม่โดนเกี่ยวขาไง
กูไม่รู้ว่าแต่ว่ามันล้มแบบ
ดูภาพช้าก่อนดูภาพช้าก่อน มันล้มสไตล์ฮาวเวิร์ดอะเข้าใจปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่มันลากขามาไง
มันเบาไปปะ
แล้วถ้าล้มแม่งอย่างประหลาดอ่ะ
กูเห็นแม่งแบบไอ้นี่ปุ๊บแล้วกูแบบ กูไม่ได้ตื่นเต้นเลยอะถ้าพอเป็นฮาวเวิร์ด
โอ้เรียบร้อยครับ confirm ครับ
ได้เหรอ
confirm แล้วครับ มันมีมันมันมีจังหวะ confirm แล้ว
อ่า
ดูทรเวอร์ครับบุกโยซาก้า ยิงไปเรียบร้อยครับแหมไม่ต้องขยับครับเราว่า หนึ่งศูนย์ครับมาสักขึ้นนำครับจุดโทษของ
เย้
เบาๆเลย
เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง
<laughs>
ขึ้นนำได้สำเร็จครับตอนท้ายครึ่งแรกครับก่อนทดเจ็บฮะอาร์เซนอล โอ้ต้องชมลูกจ่ายของ มาร์ตินโอเดกาแล้วก็
มี
ไคฮาแวตที่เรียกจุดโทษ
ถ้าล้มประหลาดประหลาด
มันล้มแบบล้มดูเหมือนคนล้มง่ายอ่ะเออแต่ก็
มันล้มอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วแล้วส่วนใหญ่อ๋อไม่ค่อยได้
เออ เอาครับปลุกเร้ากันต่อครับอาร์เซนอล
จบครึ่งแรกเลยครับที่สเตเดียมครับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นครับออกนำ
จบครึ่งแรกครับ
กลับมาชมครึ่งหลังกันต่อ
เกมเริ่มครับ
อาร์เซนอลเจ้าถิ่นออกนำครับอาร์เซนอล
นำอยู่แค่ลูกเดียวอ่ะอาร์เซนอลยัง
สิบในครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังก็ใช้ผู้เล่นชุดเดิมทั้งสองทีมฮาแวร์ตมุดเข้าไปได้ฮาแวร์ตไหลมาซาก้ายิง
ไม่โอเค
ว้าย
โอ้โห มันยิงเดี่ยวๆแล้วว่า
ไม่มีอะไรเลย
เออเซฟอีกแล้ว
มาปาเต้ปาเต้ทะลุมาให้ฮาแวร์ตฮาแวร์ตพลิกได้ฮาแวร์ตยิงลูกนี้
หลัง ว้ายเบาไปมันไม่ดียิงไม่ดี
โอ้ย
โอ้โห แล้วกาเบรียลยิงสวนก็เข้ามือระยะครับโอ้โห ทำได้เยี่ยม
กลัวการปิดเกมไม่ได้นี่แหละอีกลูกเดียวอ่ะ
ต้องจับตาดูให้ดีคนนี้ครับเป็นไว้ลูกเตะของอาร์เซนอลหยอดมาครับเป็นไลท์แล้วโขกลูกนี้
โอ้ย
อุ้ย
อ่ะ
ผู้สินให้ลูกเตะจากมาไคเวิร์ดหาไคเวิร์ดตัดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้อุ้ย
อุ้ย
แต่ลูกนี้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอ้ติดไคเวิร์ด
โอ้
หลังเข้า
ทะลุมาว่าติดแล้วก็เดคไลท์หลุดขึ้นมาเดคไลท์ป้ายมาทดสอบมาทับยิง
ช้าช้า
โอ้ประตูที่
จบ เย้ เย้
สี่ขึ้นมาตลอดนะครับ
เฮ้ย เป็นแอสซิสต์ของดีแคนไรส์ครับ
โอ้
โอ้ย
เขาตาเนี่ยเงียบมากๆเลยในครึ่งหลัง
เฮอซานเงียบมาก
โอ้ย โอ้ยประตูที่สองครับอาจจะคลายความกดดันได้มากขึ้นครับอาร์เซนอล
ซี่เปิดเข้ามาลูกนี้ต้องหวดไปก่อนครับโอ้โหไม่เสิร์ฟแต่ว่าบอลลอยอยู่ระยะก็ชกก่อนแล้วครับจังหวะยิงสวนเข้า
ว้าย
ซ้ำอีกทีเอาไปประตูครับ
แต่ว่าล้ำเปล่า
อ้าวแต่ผู้สินเป่าก่อนแล้วครับโอ้โห
โอ้ยเกือบไปแล้ว
ระยะนี่กระเด้งออกมาเลยครับจังหวะจะ
เนี่ยมันโดนดึงหรือเปล่า
น่าจะเป็น
มันฟาว
หลุดครับ
ฟาวว่าเอา
มาเปิดพื้นที่
ฟาวแหละ โอเค
เป็น
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก โอเคเอาใหม่เอาใหม่มีสมาธิน้องๆ
เมียตื่นเต้นดิ
จังหวะนี้ท่อนเกี่ยวกับได้ปาเต้
ปาเตงอยู่
พายุยกมาให้กับซาก้าซาก้าตบกลับมาแล้วยิงลูกนี้ตบผูก
แล้วก็ อีเหี้ยเข้าข้างตะไคร้
ไม่ได้ประตูที่สามครับ
โอ้ถ้าปล่อยมาตรงนั้นมีฮาวแฟตอะ
เออ
ฮาวเวิร์ด บรรยากาศเอากระทุ
โอ้โห
โอ้ย
กระชากเข้ามา
มาติเนลลี่
แล้วจังหวะ
มึงต้องเข้าแล้วไหม
ชนลงไปผู้สินว่ายังไง บอลยังไม่หลุดกับ
แต่ไม่เข้า
ไม่ยิงด้วย
ไม่ทำเหี้ย งง
โอ้ล้มเองครับ
พี่ก็จะพาไปไหนอะโอเดกา
เออกูว่างั้นแหละ
มึงไม่จ่ายเพื่อนหน่อยอะ
ตั้งมาลูกนี้ยิงสวนแล้วก็
เฮ้ย
โอ้ล้ำหน้าก่อนแล้ว ล้ำหน้าก่อนแล้วปะ
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนเหมือนมีธง
ล้ำเหรอไอ้เหี้ยล้ำ ปะโถ
ได้ยินเห็นเห็นสัญญาณอะ
มันไปล้ำตรงฮาแวร์ดไงตอนแรกอะไอ้ยิงอย่างสวยอะ
โอ้แต่ฮาแวร์ตล้ำอะฮาแวร์ตล้ำอะ
โอเดการ์ดลุยขึ้นมาแล้วทะลุไปครับที่กาเบรียลเชซุส เชซุส
น้องทำอะไรบางอย่าง
เชซุสล็อกไปล็อกมาครับย้อนกลับมาแตะเข้ามาให้เดคไลท์พลิกได้แล้วไลท์ยิงแล้วเรียบร้อยครับ สามศูนย์ โอ้
เย้
แล้วนิ่งด้วยนะครับไม่ไม่เร่งจนเกินไปเลือกแต่งบอลเพิ่มจังหวะนึงจะได้ ใส่น้ำหนัก
กาเบรียลเชซุส assist ครับ
อ้าว
โอ้ต้องชมเชซุสที่แบบว่าเลือกด้านนี้ แล้วการยึกยักของแม่งอ่ะ
จริงๆแค่ไลท์เติมแบบ
เข้าใจว่าจะมาจากแดนตัวเองด้วยซ้ำ
โอ้ยยิง
จบเกมแล้วจาน
หยอดเข้ามาลูกนี้ยังเข้ามือของรายา
เย้
เย้ เป็นว่าจบเกมครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไปได้ขาดลอยครับสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
Very good
เอาเว้ย ฮู้ จบเกมครับอาร์เซนอล
เจอกัน
เจอกัน